สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องน้องระพีของเก่าของสะสมนะคะ วันนี้นะคะมาใน EP ที่ 148 แล้วนะคะพี่ๆนั้น 148 นะคะ วันนี้ช่องน้องระพีมีมาให้พี่ๆชมประมาณ 30 รายการนะคะพี่ๆนะ วันนี้ราคา 500 บาททุกรายการเลยนะคะ ส่งฟรีส่งด่วนนะคะ ส่งฟรีส่งด่วนทุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ มีบริการเก็บปลายทางหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนให้น้องระพีนะคะ ก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะคะ คลิปวิดีโอวันนี้เป็นคลิปวิดีโอวันที่ 21 เมษายนนะคะพี่ๆนะ ลงเวลา 10 โมงตรงนะคะพี่ๆนะ เป็นคลิปวันที่ 21 เมษายนนะคะพี่ๆนะ วันนี้ก็จัดมาให้พี่ๆชม 30 รายการสวยๆทุกองค์ทุกรายการเลยนะคะพี่ๆนะ ฝากพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เป็นผู้ชมเก่าและผู้ชมใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกคลิปทุกวิดีโอเลยนะคะ และพี่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งช่องน้องละพีนะคะ ฝากพี่ๆกดติดตามกดไลค์กันกดแชร์กันด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ หากสนใจสแกน QR Code แอดไลน์กันเข้ามานะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์ 0816916282 กันก็ได้นะคะพี่ๆนะ ช่องน้องและพี่ยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะพี่ๆนะ เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะพี่ๆนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะพี่ๆนะสำคัญมากๆเลยนะคะ ไปกันที่รายการที่1นะคะพี่ๆก็จะเป็นรูปหล่อรายการนี้เลยนะคะ ถูกใจรายการไหนนะคะจำหมายเลข EP จำหมายเลขรายการกันเข้ามานะพี่นะจำหมายเลข EP จำหมายเลขรายการกันเข้ามานะคะพี่ๆ นี่นะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่1นะคะของ EP 148 นะคะพี่ๆ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่2นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่2นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะรายการที่2นะคะ สวยๆทุกองค์ทุกรายการเลยนะคะพี่ๆถูกใจขอให้รีบทักขอให้รีบโทรนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่3นะคะ รายการที่3นะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ นี่นะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ถูกใจรีบทักรีบโทรกันเข้ามานะคะ รายการนี้เป็นรายการที่3นะคะ รายการไหนไวไปเร็วเกินไปต้องขออภัยกันด้วยนะคะพี่ๆไปต่อกันที่รายการที่4นะคะ รายการที่4นะคะ ก็จะเป็นพระนางพญาองค์นี้เลยนะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่4นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ ถูกใจรายการไหนจำหมายเลข EP จำหมายเลขรายการกันเข้ามานะพี่นะ ไปต่อกันที่รายการที่5นะคะพี่ๆอันนี้เป็นรูปหล่อนะคะพี่ๆนะ ไม่แน่ใจว่าใช่รูปหล่อหลวงพ่อเงินไหมนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเป็นรูปหล่อนะคะ นี่นะคะด้านฐานก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ EP 148 รายการที่ 5 นะคะพี่ๆ500 บาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะมีบริการเก็บปลายทางหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนสามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 6 นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระขุนแผนนะคะ ก็จะเป็นพระขุนแผนรายการนี้เลยนะคะพี่ๆนะรายการที่ 6 นะคะ นี่นะคะประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 7 นะคะรายการที่ 7 นะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะอันนี้น่าจะเป็นพระกิ่งหรือเปล่านะคะพี่ๆไม่ค่อยแน่ใจเลยนะคะพี่ๆไม่ค่อยรู้จักชื่อพระเลยนะคะพี่ๆนะ บางชื่อพระไม่ค่อยรู้จักเลยนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนะ น้องจะบอกเป็นหมายเลข EP แล้วก็หมายเลขรายการนะคะให้พี่ๆจำหมายเลข EP จำหมายเลขรายการมานะคะ ประมาณนี้เลยนะคะรายการที่ 7 นะคะไปต่อกันที่รายการที่ 8 นะคะ รายการที่ 8 นะคะก็จะเป็นพระนางพญารายการนี้เลยนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะพี่นะรายการที่ 8 เป็นพระนางพญาเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 9 นะคะรายการที่ 9 นะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆเดี๋ยวเขย่าให้ดูว่ามันมีกิ่งไหมคะ ไม่แน่ใจว่ามันมีไหมนะคะพี่ๆไม่แน่ใจว่ามันมีไหมน่าจะไม่มีนะคะพี่ๆองค์นี้ นี่นะคะเขาเลี่ยมขอบมาแบบนี้เลยนะคะไม่แน่ใจว่าเขาเรียกกันยังไงนะคะพี่ๆนะ เก่ามากเลยนะคะองค์นี้นะคะพี่ๆเก่ามากเลยนะคะ เป็นรายการที่9นะคะพี่ๆเป็นรายการที่9นะคะ นี่นะคะพี่ๆรายการที่9นะเก่ามากเลยนะคะไปต่อกันที่รายการที่10นะคะ รายการนี้นะคะพี่ๆเป็นเหรียญเป็นรายการที่10นะคะ ด้านหน้าด้านข้างประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะสวยๆทุกองค์ทุกรายการเลยนะคะถูกใจขอให้รีบทักขอให้รีบโทรกันเข้ามานะ รายการเมื่อกี้เป็นรายการที่10นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่11นะคะรายการที่11เป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่12นะพี่ๆนะรายการที่12ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะรายการที่12นะคะ นี่นะคะพี่ๆประมาณนี้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 13 นะคะ รายการที่ 13 นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ 13 ก็จะเป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆพระสมเด็จนะคะ สวยๆทุกองค์ทุกรายการนะคะ ถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรกันเข้ามาได้เลยนะ แจ้งหมายเลข EP แจ้งหมายเลขรายการได้เลยนะคะ EP เป็น EP นี้เป็น EP 148 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 14 นะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆเป็นเตารีดนะคะ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะคะพี่ๆเตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ เป็นรายการที่ 14 นะพี่นะ ไปต่อกันที่รายการที่ 15 นะคะ รายการที่ 15 นะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ มีกริ่งด้านในด้วยนะคะพี่ๆมีกริ่งด้านในด้วยนะคะเขย่าแล้วก็มีเสียงนะคะ สวยๆเลยนะพี่ๆนะ เป็นรายการที่ 15 นะคะ เป็นรายการที่ 15 นะคะพี่ๆประมาณนี้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 16 นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 16 เป็นพระสมเด็จนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 17 ก็จะเป็นพระนางพญานะคะ ก็จะเป็นพระนางพญาองค์นี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ 16 นะคะพี่ๆ500 บาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ ส่งฟรีมีปลายทางนะคะ ส่งฟรีมีปลายทางนะคะพี่ๆนะ พี่ๆท่านใดสะดวกโอนก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 18 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 18 ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 18 นะคะ รายการที่ 18 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 19 ก็จะเป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะพี่ๆ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่ 19 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆนะสวยๆทุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 นะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ จำ EP จำรายการกันเข้ามานะคะพี่ๆ EP นี้เป็น EP 148 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 20 นะคะ EP นี้มี 30 รายการนะคะพี่ๆนะ จัดมาให้พี่ๆชม 30 รายการนะคะ สวยๆทุกรายการนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะพี่ๆ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่ๆนะ รายการที่ 21 ถูกใจกี่รายการสามารถทักสามารถโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆนะ โทรมาปิดหรือทักไลน์มาปิดก็ได้นะคะ แล้วแต่พี่ๆสะดวกเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 22 เป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะสำหรับรายการที่ 22 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 23 นะคะพี่ๆก็จะเป็นเตารีดนะคะ หลวงปู่ทวดนะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ 23 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องละพีกันด้วยนะคะพี่ๆนะ น้องละพีจะได้มีกำลังใจอัดคลิปวิดีโอใหม่ๆให้พี่ๆรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 24 นะคะ รายการที่ 24 นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระซุ้มกอนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะรายการที่ 24 ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ พระซุ้มกอเก่าๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 25 นะคะ ก็จะเป็นพระนางพญานะคะพี่ๆ ก็จะเป็นพระนางพญาองค์นี้เลยนะคะ องค์ที่ 25 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 25 ถูกใจกี่รายการรีบทักรีบโทรมาปิดกันก่อนก็ได้นะคะพี่ๆ แล้วแต่พี่ๆสะดวกเลยนะ ทักไวพี่ๆอาจจะได้ปิดนะคะพี่ๆนะ ทักช้าพี่ๆอาจจะพลาดรายการนั้นๆนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 26 เป็นเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆ รายการนี้เป็นรายการที่ 26 นะคะ เป็นพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะคะ สวยๆเลยนะพี่ๆนะ รายการนี้รายการที่ 26 นะคะ เป็นรายการที่ 26 นะคะจำหมายเลข EP จำหมายเลขรายการกันเข้ามานะพี่นะ ไปต่อกันที่รายการที่ 27 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆ เป็นพระสมเด็จรายการที่ 27 นะคะ องค์นี้ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ 27 ไปต่อกันที่รายการที่ 28 นะคะ รายการที่ 28 ก็จะเป็นพระนางพญานะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 28 นะคะ สวยๆทุกองค์ทุกรายการนะคะพี่ๆถูกใจขอให้รีบทักขอให้รีบโทรกันเข้ามานะคะ แจ้งหมายเลข EP แจ้งหมายเลขรายการให้ถูกต้องนะคะ ไปกันต่อรายการที่ 29 นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะรายการที่ 29 นะคะ สวยๆทุกองค์ทุกรายการนะคะ ถูกใจขอให้รีบทักขอให้รีบโทรนะ ไปต่อกันที่รายการสุดท้ายนะคะพี่ๆรายการสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นรายการที่ 30 นะคะ EP นี้มี 30 รายการนะคะ 500 บาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ จะส่งให้ฟรีทุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ ถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรกันเข้ามานะคะ ช่องทางการติดต่อหากสนใจสามารถสแกน QR Code แอดไลน์กันเข้ามานะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์ 0816916282 ก็ได้นะคะพี่ๆท่านใดที่จะเอาเบอร์โทรศัพท์แอดไลน์นะคะ สามารถแอดไลน์ได้ทั้ง ID แล้วก็เบอร์โทรเลยนะ หรือจะด้วย QR Code ก็ได้นะคะ แล้วแต่พี่ๆสะดวกเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ฝากพี่ๆทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องละพีกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝาก EP 148 กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ